วันนี้ก็ตอบ เอฟ ซี อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ก็คือมีคำถามถามเข้ามาอย่างนี้นะว่ารถผมนะครับอ่าคลัตช์มีเสียงดังนะครับคลัตช์มีเสียงดังนะเป็นรถออโต้นะครับเป็นรถออโต้คลัตช์มีเสียงดังทีนี้ พอคลัตช์มันมีเสียงดังนะครับ พอคลัตช์มันมีเสียงดังก็ถอดออกมาทำการขัด ขัดเสร็จปั๊บประกอบกับขี่ได้ดีไม่ลื่นเป็นปกตินะครับรถไม่ลื่นคลัตช์ไม่ลื่นเป็นปกติแต่ว่าได้สักอาทิตย์หนึ่งอ่าผ้าคลัตช์เงาขึ้นมาอีกแล้วนะครับมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรวันนี้คลิปสั้นๆนะครับ จะเล่าให้ฟังนะครับ ผ้าคลัตช์กับผ้าเบรกเหมือนกันเลยนะครับ หลักการทำงานก็คือกางกางออกนะครับอ่ากางออกตามรอบเครื่องยิ่งเร่งเครื่องแรง ยิ่งเร่งเครื่องแรงคลัตช์มันก็จะยิ่งกางออกเยอะ ยิ่งมาเบียดกันกับตัวนี้เยอะมันจะล็อกกัน นะครับอ่ามันจะล็อกกันนะครับ เหมือนกันกับผ้าเบรกนั่นแหละนะครับอ่าทีนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่า คลัตช์มันกางตัวออกปั๊บคลัตช์มันกางตัวออกปั๊บมันล็อกกันกับชามเนี่ยมันล็อกกันกับชาม อ่ามันก็ไม่เกิดการเสียดสีเยอะถูกต้องไหม ถ้ารอบเครื่องคุณมันได้นะครับอ่าเขาก็จะกำหนดไว้อยู่ว่าคลัตช์เริ่มทำงานที่ สองพันห้าร้อย รอบทำงานเต็มที่ที่ หกพัน รอบอะไรเขาก็จะกำหนดไว้นะครับ แต่เมื่อรถของเราใช้งานนานไป เมื่อรถของเราใช้งานนานไปอ่า ตัวนี้มันสึกนะ ทั้งรถเกียร์แล้วก็รถอ่า ออโต้นะ อันนี้ยืมชามคลัตช์มา เพราะว่าเราเปลี่ยนทิ้งเราโยนมันโดนไอ้ ฝนมันก็เลยเป็นสนิมคลัตช์เนี่ยออโต้เห็นไหมมันจะเป็นเส้นอ่า อ่าเนี่ยเห็นไหมชามคลัตช์หรือว่า เจ ดี คลัตช์ออโต้คลัตช์เนี่ย นะครับมันเป็นเส้นก็คือมันบางแล้ว พอมันบาง นะครับ ต่อให้เราทำการเปลี่ยนคลัตช์พอเราเปลี่ยนคลัตช์ปั๊บ รอบเครื่องไม่ถึงคลัตช์กลางไม่เต็มที่มันก็เลียเลียคลัตช์มันก็เสียดสีกันอยู่ตลอดเวลานะครับ มันก็เลยทำให้คลัตช์เนี่ย มันมันเงานะครับ มันเงานะพอมันเงามันลื่นมันก็มีเสียงดังกรอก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 เวลาออกตัวนะครับอ่าทีนี้ คุณก็ถอดมาขัดพอถอดมาขัด มันไม่เงา มันสาก มันก็ล็อกกันกับชามได้สักอาทิตย์หนึ่งมันก็กลับมาเงาอีกทีนี้แก้ไขปัญหายังไงนะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็คือให้คุณเปลี่ยนคลัตช์ เปลี่ยนคลัตช์อ่าเปลี่ยนคลัตช์อย่างเดียวไม่จบเปลี่ยนคลัตช์อย่างเดียวไม่จบทำไมไม่จบ เพราะว่าต่อให้คลัตช์คุณหนาเป็นปกติก็ตามแต่ไอตัวเนี้ย เจ ดี คลัตช์หรือว่าชามคลัตช์เนี่ย มันบาง พอชามคลัตช์มันบาง มันก็เหมือนเดิมกว่าที่คลัตช์มันจะกางตัวมาล็อกกันเต็มที่ มันใช้รอบเครื่องที่สูงนะครับ กินน้ำมันด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนเราจะต้องเปลี่ยนทั้งคู่แบบนี้นะครับ เปลี่ยนทั้งคู่แบบนี้ นะครับ หรือตอนนี้เขาก็มี เขาก็มี อ่าย้ำคลัตช์หนาพิเศษ อ่าทุกวันนี้มันมีการย้ำคลัตช์หนาพิเศษ คุณต้องเอาชามคลัตช์ตรงนี้ไปให้เขากลึงล้าง ให้มันเรียบก่อนแล้วเขาก็จะเอาใส่ใส่เข้าไปวัดวัดความห่าง วัดความห่าง พอเขาวัดความห่างได้ปั๊บ อ่าเขาจะเสริมผ้าคลัตช์ให้หนาขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ ให้มันชิดกันนะครับอ่าโดยปกติส่วนมากมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนี่แหละนะครับ ช่องว่างช่องว่างระหว่างผ้าคลัตช์กับชามคลัตช์เนี่ยจะนะจะมีช่องว่างอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลประมาณนี้แหละนะครับอ่าอันนี้มันโอ้อย่าว่าแต่นี้เลยสี่มิลได้สี่มิลได้เลยนะเนี่ย นะครับมันห่างมันกินรอบเครื่องที่สูงนะครับทุกท่านนะ ดังนั้นนะครับไอ้กรณีที่ท่านบอกมาว่า อ่าอาทิตย์หนึ่งต้องถอดมาขัดเนี่ยมันถึงจะเงียบรถมันถึงจะวิ่งได้เป็นปกติ ดังนั้นก็ตามนี้เลยนะครับทุกท่านก็คือให้คุณเปลี่ยนผ้าคลัตช์กับชามคลัตช์นะครับอ่าเปลี่ยนทั้งคู่เลยทีนี้ผ้าคลัตช์เนี่ย ผ้าคลัตช์คุณก็ต้องเลือกเกรดด้วยนะครับ ผ้าคลัตช์บางตัวมันแข็ง ผ้าคลัตช์บางตัวเนื้อมันแข็งเกินไป มันก็ลื่นเหมือนกัน นะผ้าคลัตช์บางตัวมันแข็งเกินไปมันก็ลื่นเหมือนกันนะครับทุกท่านอ่า ทีนี้นะครับไอชามคลัตช์เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ บางทีอาจจะต้องใช้เป็นชามคลัตช์แบบว่า เหล็กไม่แข็งมากมันถึงจะสากนะครับ หรือบางทีบางคนอาจจะเอาไปทำการกัดลายด้วยซ้ำไปสำหรับชามคลัตช์ เจ ดี คลัตช์พวกนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันลื่นนะครับ บางคนอาจจะแก้ไขปัญหาโดย โดยทำไง นี่ ได้เห็นสปริงปั๊บเอาไขควงวาง ตบกระแทกเข้าไปสปริงยืดอ่าทำให้ คลัตช์มันกางเร็วขึ้น เพราะว่าเราสับเข้าไปปั๊บค่า K อ่าสปริงมันยืดออกค่า K ของสปริงมันน้อยลงนะครับ มันก็กางเร็วขึ้น มันก็จับตัวได้เร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรหนึ่งเทคนิคนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ อยากให้เปลี่ยนชุดนี้ออกไปทั้งชุดเลยนะครับ ผมไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ขัดไปขัดมา คลัตช์บางกางไม่ถึงกินน้ำมันอ่าชามคลัตช์บางเจอแรงเบี่ยงของคลัตช์ก้อนอ้าวกระจายสิครับ เจ ดี คลัตช์ชามคลัตช์กระจายถ้ามันกระจายออกมาแล้วมันไม่โดนคนมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันโดนคนมันอันตรายนะครับทุกท่านนะอ่าอยากให้ทำการเปลี่ยนออกด้วยนะครับอ่าอย่าคิดว่ารถ อ่ามีแต่เสียงรถไม่วิ่ง มันไม่เป็นไรหรอกขับได้ขับได้เนี่ยผลของมัน นะครับอ่าผลของมันอันนี้คลิกหนึ่งสองห้าได้นี่ นะมันขาดออกมาแบบนี้เลยนะ ดีนะมันไม่โดนคนพอดีเขาซื้อมาให้ประกอบเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ดูนะนี่นะครับ มันขาดออกมาแบบนี้เลยผ้าคลัตช์ไม่มีเลย อันนี้ผ้าคลัตช์ไม่มีนะ อันนี้เอาสปริงรูดเลยนะ เอาสปริงรูดกับชามคลัตช์เลยนะเนี่ยนะอ่าแต่อันนี้บางบางจัดแล้วเนี่ยบางเลย รู้เลยว่าคลัตช์หมดเนี่ยจะต้องทำการเปลี่ยนก้อนคลัตช์ใหม่นะพร้อมกันกับนี่ไอ้นี่เลยนะครับทุกท่านนะเอาเดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาว่ากันอีกรอบนึงเราแนะนำให้ท่านได้เพียงเท่านี้สำหรับคนที่ว่าคลัตช์ลื่นบ่อยๆ ให้เปลี่ยนยกชุดเลย ถ้าเป็นของตระกูลมีโอ มีโอ ห้า วี วี ก็คือ ห้า วี วี นะ มีโอ สี่ ซี เก้า นะ สี่ ซี เก้า เนี่ยเราไปใช้ร่วมกันกับ สี่ ดี ศูนย์ ได้ นะครับ แต่จะยำ ห้า วี วี กับ สี่ ซี เก้า ใส่กันใส่ไม่ได้และเป็นของตระกูลมีโอฟิโนนะ เพราะว่าเส้นผ่าศูนย์กลางมันไม่เท่ากันนะครับ มันมีการแก้ไขปัญหาเรื่องของอาการคลัตช์ลื่นด้วยนะครับ ดังนั้นดูดีๆนะในตระกูลมีโอนะครับอ่ามันจะมี ห้า วี วี นะครับ สี่ ซี เก้า สี่ ดี ศูนย์ นะครับ ดูดีๆด้วยนะ ต้องซื้อมาเป็นชุดแบบนี้นะครับทุกท่าน